ดีครับผมวันนี้นะครับผมได้นำรูปถ่ายหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้ง จังหวัดระยองนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมนะรูปเนี้ยรูปหลวงพ่อทาบนั่งเก้าอี้เนี่ยไม่ค่อยได้พบเห็นนะครับที่ผมเห็นจะมีโปสการ์ดใบหนึ่งแล้วก็มีรูปขนาดห้อยคอบานเนี่ยนะครับรูปเนี้ยครับด้านในเป็นกระดาษ หนังงูนะครับเป็นกระดาษ คล้ายๆหนังไก่นะครับแต่ว่าละเอียดกว่าด้านหลัง ก็จะเป็นกระดาษประมาณปี1กว่า0กว่าถึง1กว่า นะครับ รูปนี้มีความคมชัด ค่อนข้างสูงเลยนะครับ และหาค่อนข้างยากนะครับไม่ค่อยได้เจอในท้องตลาดเท่าไหร่นะครับดูจากการเลี่ยมโบราณแล้วนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู วิธีการเลี่ยมแบบโบราณนะครับเนี่ยครับ นะครับเลี่ยมแบบโค้งมนนะครับเป็นกระจก หนาค่อนข้างหนาเลยครับนี่ นะครับแล้วเลี่ยมหลายชั้นนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูห่างๆเนาะนี่หนาค่อนข้างมากเลย นะครับแล้วกระจกเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยกระจกเนี่ยแตกลายงาหมดแล้วนะครับ และด้านหลังเนี่ย เลี่ยมแบบนี้เป็นแบบนี้นะครับหาค่อนข้างยากนะครับหลวงพ่อทาบท่านเก่งด้านเรื่องเมตตามหานิยมนะครับเมื่อก่อนก็จะมีหลวงพ่อบูทิมนะครับหลวงพ่อทาบหลวงพ่อเพ็งนะครับเนี่ยเป็นสามเกจิจังหวัดระยองเนี่ยครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับหลวงพ่อทาบเนี่ยท่านเด่นจริงๆทางด้านสีผึ้งนะแต่ว่าพระเครื่อง อย่างอื่นเนี่ย ท่านก็ไม่แพ้ใครนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระปิดตาพระผงหรือว่าจะเป็นผ้ายันรูปถ่ายอะไรเงี้ยครับ ก็ใครมีก็สามารถเก็บได้นะหลวงพ่อทาบเนี่ย ต้องบอกงี้แพงเป็นบางรุ่นนะครับหลายๆรุ่นก็ยังอยู่หลักพันอยู่ณปัจจุบันนะแต่ว่าหลายๆรุ่นเนี่ยเป็นข้ามหลักหมื่นไปแล้วนะครับถ้าหายากจริงๆก็อาจจะแตะแสนได้นะครับ รูปถ่ายรูปเนี้ยหายากแอคเนี้ยหายาก ที่นำมาให้ชมเนี่ยครับเพราะว่าเพลินไปเจอนะครับแล้วก็เห็นว่าสวยดีก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูด้านหลังนะ นี่ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อทาบนั่งอยู่บนเก้าอี้นะครับน่าจะ นั่งที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ นี่ต้องตะแคงอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะเห็น เนี่ยนะครับหาค่อนข้างยากเลยนะครับ วันนี้ก็นำมาให้เพื่อนๆได้ชมอย่างเดียวนะ หลวงพ่อทาบท่านเก่งนะครับเก่งเก่งมากๆเลยนะครับ ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยท่านไม่แพ้ใครเลยสีผึ้งเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่ง ของระดับประเทศเลยนะครับสีผึ้งเขียวของท่านและหายากมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีของแท้ๆเข้ามาเนี่ยวันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะนำมาอธิบายเพื่อนๆได้ชมกันว่าสีผึ้งเนี่ยดูยังไงนะครับ ถ้าใครมีหลวงพ่อทาบนะครับก็ลองหาเก็บลองหาไว้ใช้กันนะครับหลวงพ่อทาบท่านเป็นพระที่เก่งมากเลยจริงๆครับ ถือว่า เป็นเบอร์หนึ่งอีกองค์หนึ่งเลยเป็นเบอร์หนึ่งระดับประเทศเลยนะครับทางด้านเรื่องเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ของท่านนะครับ <coughs> เนี่ยครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ